ไปบ่อนยายที่ไปหา
สบายดีพี่น้อง
หอหมูอัน
กินข้าวพี่น้อง
หมอหูนะ เอาคนละบ่อน เอ้ยหมอปะหมอเขียว
หมออินเตอร์
เอามาพี่น้องเอามาอีกเอื้อย
โรงพยาบาลอินเตอร์มุกดาหาร
สบายดีพี่น้อง
จะไปมุก
โอ้น้องเคยก็สิไปนำสิบ่เบิดเพิ่น
ให้กูไปนำเดี๋ยวนี้ ไปทางใดนี่
ไปนี่ข้ามไปนี่แหละ
คือบ่เฮ็ดบัตรขาวไป สวมรถ
อยู่นี่ก็ไปได้เขาจะอนุญาตให้ไปอยู่
คันไปธรรมดานะวัน จันทร์อังคารนะเขาบ่ให้ไป ถ้าไปหาหมอนะไปเบิดได้เบิดซุมื้อ
อืม
กูเลยขี้คร้านแล้วกูขี้งอแล้วเขาว่าไปหาหมอที่ไทย บ่แม่นหยังดอกเราบ่รู้
บ่ฮู้หยัง บอกกันไปหาหมอนั่นน่ะ โรงพยาบาลอันนั้นน่ะ บ่ค่อยอันนั้น บ่ได้รอคิวคนบ่หลายอันนี้
บ่สิไปนี่ อืม
ถ้าไปโรงพยาบาลรัฐนะมัน คนมันหลายต้องรอคิว
ไปก็เจาะเลือด
อืม
ครับ
ไปมันหูไปโลด
ขอบอก
บอกอาการคือเก่า เอาบ่วงมึงก็ไป
อันตัวนี้ละปานหัวลองขาเนาะกู
อีประสาทนี่
ไก่คันมึงสู้กูลูกมึงเปื่อย
ก็บางหน่วยบางพันธุ์มันหลายพันธุ์น่ะเด็กบางหน่วยก็หวานบางหน่วยก็จืด
น้ำลาวนะ สีขาวมันหวานนะ
มันมีอันหน่วยปุ่มก็มีหน่วยยาวก็มีหน่วยขาวก็มี
มักแตงตีนสร้างนั่นมันแซ่บ
ตะกี้ของยายรุ่นน่ะมันมีหน่วยหวาน
เลยสิพากันไปตอนใดเดนี่นะมื้อใด
คิดว่าจะไปที่สอง เป็นวันหยุดไง
โอ้
สาเหตุที่อยากให้เราไปกับกูเพราะว่า รถกูน่ะเหมาแล้ว เมื่อกูก็เหมาแล้วบ่ต้องไปเสียอิหยัง
มันไกลยัง
ภายในสิไปนำเหรอ
จัก
ก็มีแต่ผู้กวนเท่านั้นไป
บางทีอาจสิ อีวัน
นี่ก็ซิน
รถที่มันไปประจำมันแล้ว
มันสุกแล้ว มันสุกกว่านี้มันสิเละ
ท้องอีวันไปประจำมันมีรถ
ทั้งเบิดทั้งเบิดมึงเอามานั่นแหละ
พี่น้องยายอันแม่อีไทยอ่ะ ว่าอันจะเทื่อไปอ่ะ แซงมันก็อาศัยเหมาของจากอันแมคโครมาขายเด้ เพราะรถนะ มันเหมาแล้วไปไสก็ได้หั้นเด้เบิดมื้อ หรือเราบ่ไปก็ได้แล้วแต่
แม่นอยู่ของแมคโครน่ะของแมคโครน่ะซื้อโลเท่านั้นถึงจะคุ้ม
มัน ขายดีมันเอามาได้บ่เกิน2มื้อเบิด
ขนมห่อละ5 บาทนะ
ห่อมา
ขามไปในซาโนมานี่บ่
เว้ย
พวกแมคโครมันพวกขายอัน
มัน
ของส่งของพวกที่แบบ
เออขายแบบของโลหั่นเด้สมมุติว่า
ของโลที่เขาเอามาขายต่อ
มันสิมีโหลดเห็นบ่เฮ้ย สมมุติว่าแพ็คหนึ่ง40ปลายกว่าบาทแม่นบ่ล่ะ
มันก็ถูกนะ
อืม
มันเอามาขายมันก็ขายกระปุกกินกำไรละกระปุกละ15 บาท20 บาท
อืม
ก็กำไรส่ำนี้แล้ว ของในห้างเท่ากัน <coughs> บางอย่างก็10 บาทบางอย่างก็5 บาท
อิหยังก็บ่ฮอดซ้ำ
อืม
เอออย่าลืมซื้อยาเด้อยาลาวนะ
อืม ยาเขียว ยาสูบก็ขึ้นราคาจนเป็นตาย้าน
มาเบิ่งได้ยาสูบลาวน่ะมีทุกยี่ห้อคุมื้อนี้ ตะกี้มีแต่อาแดง
อืม
คุมื้อนี้ประมาณ10อย่างพู้นออกมาใหม่เรื่อยๆ
คู่แข่ง
วันที่2ถึงวันเสาร์นะ
ไปวันที่1
เป็นหยังวันเสาร์
บ่ได้ว่าสิไปเอาไปสิไปวันที่1หาหมอนะ
หากว่าถึงวันเสาร์
วันศุกร์
ที่สอง มันยังก็สิเป็นหยังเพราะว่ามัน โรงบาลก็บ่ได้ปิด
อืม ที่2วันเสาร์ที่3วันอาทิตย์
ที่สองพอเป็นวันหยุดไงวันหยุดกู ทุกเรื่องใช่ไหม
นี่ เบิ่งนั่นเดี๋ยวเบิ่งเขาเว้าน่ะเป็นห่วงแต่ถ่านจะคิด ลูกหลานเว้าเนาะ จะบ่ได้เบิ่งตัวเอง
ไปหาหมอไปหาโลด
ไปโลดนะ
อ่ะมันสุด
ไปคอยไปนำอยู่นี่
คันบ่ไปแล้วบ่ได้ตรวจหยัง
ตรวจให้มันเบิดทั่วโลกนั่นแหละ เบาหวานความ
คันมันไปแล้วอันนั้นก็ห้ามตรวจอันนี้ก็บ่ให้ตรวจ มันบ่ได้เจ็บ
โอ้ยมื้อนั่นนะครับกวดเลือดแล้วล่ะก็แล้วมัน บ่ได้เจ็บในไสไปสิไปเอ็กโกให้มันเสียเงินเพิ่มนะบ่มึงเป็นบ้าติ
เฮาก็อยากรู้ว่าเป็นหยังแน่
โอ้ย
เอโกมันต้องเจ็บจังเอโกนะเฮ้ย
เอ็กโกนะมันต้องเจ็บภายในฮะต้องแปลกภายในคือกูนั่นกูเจ็บทางในนี่กูไปเอ็กโกเบิง กูกวดเลือดแล้วกูก็ไปเอ็กโก ถ้าจังสิฮู้
เอโกน่ะหมายถึงว่าเฮาเจ็บบ่นี้
อันนี้บ่จักฮอดระบบตัวเองป่วยโอ้ยอีเฒ่ามึงเอ้ย
เอา กูเจ็บกูบ่เจ็บมึงก็ฮู้ของกูบ่ซะ
โอ้ย จะแม่นซาด บ่ได้เป็นอีหยังทางในก็จะกวด
เป็นหยังบ่เป็นก็อยากรู้หั้นแหละว่าสรุปเป็นอิหยัง
เจ็บก็บ่เจ็บบ่นั่นบ่กำลังนะ
เป็นหยังตรวจ
บางครั้งนะมันบ่ได้ยากเขากวดเลือดนะเขาก็ฮู้ แห่งดีไปไทยแห่งกวดเลือดอย่างเดียวนะฮู้เบิดทุกโรค
อืม พอเทศนั่นน่ะกวดเลือดยังฮู้ว่าตับไอ้ ยังวะ
ใช่ไหมทุกคนตรวจแค่เลือดเขาก็รู้แล้วเอ็กโกก็คือแบบเอ็กโกซื่อๆ
โรค บางโรคมันก็บ่แม่นสิตรวจเลือดแล้วเห็น
จ้ำๆไปซื่อ
มันก็ต้องได้
จ้ำไปซื่อสาครเขาบ่ได้ฮู้หยังเขาแค่เดานั่น
หมอไทยนี่ตรวจเลือดนี่ไอ้หมอตอนพอเทนตอนน้ำ4 เดือนนี่ท้อง ตับบี้อักเสบนั่นเด้
มันบ่แม่นส่องอันกล้องส่องอันไฟฟ้าเนาะ จังสิได้ฮู้ ภายในนั่นถ้าอยากฮู้น่ะคือต้องส่องกล้องลงไป
ตับบีอักเสบ
ข้างในกระเพาะนั่นก็ได้
ไปเขากวดมันขังแล้วนะ เจ็บบ่อนใด ออกหอนบ่อนใดมันเป็นหยัง
มึงจะไปหาเพิ่มโรคมาอีกเด้อ
จากยามา
<laughs> บ่อยากให้กูไปใต้หนาวมึง
ต้องไปตรวจหาโรคคือ
เป็นบ้าว่าบ่ได้เป็นอีสังก็สิไปตรวจหาโรคเขาก็เอาแต่จุดที่ว่าเขาเป็น เบาหวานนี่มันก็เน้นแค่เบาหวาน
เบาหวานกับตอนนี้ก็
คืออันนี้แล้วไปเมื่อกี้คันบ่ตรวจอัน เกี่ยวกับไตมันสิไปฮู้ว่าไตบ่ซะตะกี้ผ่านมาก็ตรวจแต่น้ำตาลตรวจแต่ไขมันน้ำตาลมันก็ฮู้แต่ช่องอย่างนี่
เอา
พอไปตรวจว่าให้ตรวจ
ก็กวดเลือดก็ให้มันฮู้หั่นเด้มันก็ฮู้
อ๋อ
หมอน่ะคันเฮาบ่ให้ตรวจหยังมันก็บ่ตรวจเพราะถ้าตรวจแล้วมันคิดเงินเพิ่มหั่นเด้
อืมแม่น
สมมุติว่าตรวจน้ำตาลก็คือตรวจแต่น้ำตาลก็เสียเท่านี้
ก็แน่นอน นี่มื้อนั่นนะถ้าเกิดว่าเอ็กโกไปนี่ก็เสียไปอีกนี่เพิ่มเท่าไรแสนอีก
มันก็ฮู้แต่สองโรคมันตรวจแต่
เอ็กโก
อ่ะ
น้ำตาลกับไขมัน
อันนี้ก็คือว่าถูกโรค
แล้วบัดที่นี่บอกว่าตรวจอันไตน้ำเด้อแล้วที่นี่มันก็เลยบอกว่าไตน่ะเริ่มมีปัญหาก็
บอกเขา ตรวจสุขภาพนะ
พังกูสิเว้านะ
เสื่อมลงไป มันก็ฮู้
ตับงามอยู่บ่ซะ
กูสิเว้านะไปก็บอกเขาว่า บ่แม่นว่าตรวจทุกโรคทุกโรคเขานำมึงเบิดแท้ๆได้มึงบ่ได้เป็นหยังกระเพาะมึงก็บ่ได้เป็นมึงสิไปกวดบ่ เขาสิกวดตั้งแต่กระเพาะขึ้นไปคันว่าทุกโรคนั่น
เบิ่ง อันตรวจสุขภาพตัวนั้นนะ
อันนั้นแล้วเขาตรวจสุขภาพนะคือตรวจทุกอย่างเลย
ตรวจไต
อืม
นี่ตรวจไตการทำงานของบีของตับ
ไขมัน
แล้วก็การทำงานของกระเพาะคันว่าอยากรู้ว่ากระเพาะก็ได้
เจ็บกระเพาะนั่นจะบ่ไปหาหยัง
แล้วก็ไขมัน น้ำตาล แค่นั้น
บ่เอาแต่นี่ก็พอแหละไขมัน เบาหวาน แล้วก็ไตนี่พอ
ก็ส่ำนั่นแหละ ก็สิไปให้เขาเสกลงไปอีกพอดีแล้วเขาขีดเพิ่มอีก
เอาแต่ว่า เคยไปหาหมอซะหมอมาเขาก็ถามเฮาแค่นั้นแหละ
บ่พวกตรวจสุขภาพมันก็ตรวจเบิดซุอย่างแต่มันแบบมันปีละครั้งเนาะมันบ่ได้ว่าสิทุกเดือนหรือบ่อย
อืม ปีละครั้ง
มันสิได้รู้โรคบางโรคน่ะมันเป็นแล้วแต่มันบ่ได้ออกอาการ
ตรวจสุขภาพ อืม
คือพวกมะเร็งพวกตับพวกนี้ระยะที่หนึ่งที่สองที่นี่มันสิบ่รู้เลยมันบ่ได้เจ็บบ่ได้หยัง คือขนาดเจ็บน่ะมันเป็นระยะแบบสุดท้ายแล้วมีแต่ไปหาหมอก็มีแต่ว่า
แล้วเมื่อวานนี่มึงก็กินอีกบ่ข้าวปุ้นมึงกินอีกบ่ ฮะ
จะค่อยกินกูบ่ได้กินจักตอน
มึงกินอีกบ่ข้าวปุ้นนั่น
กูซีมซื่อ
สันดอนมึงนี่
เอากูเฮ็ดอยู่เอากูซีม
ซิมจับหนึ่งเว้ย
บ่ได้กิน
ซิมให้หมู่ซิมนะมัน ขนาดว่า เป็นแม่ครัวให้ก็อิ่ม
กลัวเขาก็ต้องหุ่นเจ้ากลัวเออ ไขลัง
อืมเอาแต่ไขลังนี่แหละ ไขมัน
คันถูกโรคมันสิมาเบิดนะต่อมลูกหมากลูกหมาก ไอ้ว่าอย่าว่าเพศเจ้าอย่างนั้นอย่างซี่มึงตามมาเบิดลูกอันทั้งอันหักเอ้า
เอาตัว
ฮะ ไข่หงไข่หามบ่ได้ยัง
บ่ เอาตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยกี่หน่อย
ตรวจโรคเขาก็ตรวจสุขภาพตรวจแบบ ระบบตับไตไส้พุง
เอาไขมันนี่แหละเพราะว่า เบาหวานไขมันแล้วก็ไอ้มะไขลังนี่แหละบ่ว่า
หลักๆก็คือเบาหวาน
เฮ้ยบ่ว่าที่จะไปบอกเขาว่าอยู่ลาวว่าอยู่ลาวเราเป็นมะไขลังอยากรู้ว่าเขามันสิตรงกันบ่หรือแนวใดเลยว่ามันแม่นอีหลีบ่
แล้วเขาตรวจเขาก็ฮู้เองแล้วว่า
เออ แม่นสิเฮาไปเว้าอะ ไปทางนั้นไปขึ้น
พังกูสิบอกมึงน่ะเวลามึงบอกกับหมอนั่น <coughs> กูผู้ไปหาหมอมาก่อนมึงนี่
มันเป็นหมอสรุป
กูเป็นหมอเอง มาตรวจแล้วคะ เบาหวานวันนี้
เบาหวานไขมันความดันแล้ว
เบาหวานไขมันความดันแล้วก็ ไต ความดันของไต แค่นั้นแหละ
เป็นมากี่เดือนแล้ว
ของอย่างอื่นเขาก็บ่ได้อันนี้
ทำมาแบบว่า
ถ้ามันถูกโรคมันก็สิมาบีตับบีหยังขึ้นมาแล้วบัดนี้ โยเอียเอียขึ้นมา
เอาสองสามอย่างที่เขาเป็นนี่นะ กันว่าเอาหอนในรังก็บอกเขามันเป็นไงจังเอาหอน
คันว่าอย่างอันของอันประกวดอยู่ลาวเราก็ซองบ่อนแล้วก็ตับกับบีก็ปกติมันก็บ่ได้มีอิหยัง มันก็ส่ำนั่นแหละ ผลตรวจเลือดมันก็ออกมาตามนั่นแหละ ไปกวดอยู่ไทยผัดสิตับก็เป็นบีก็ได้ผัดสิ เป็นอะไรอีกมึงน่ะ มันสิบ่ตกใจมาบ่
เป็นดอกเหล้าเบียร์บ่ได้กินกับหมู่
มันสะสมมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพพู้น เข้าแต่ร้านเหล้า สันดานมึงนี่
ว่าไปมึง
อันนี้ได้พี่น้องเอ้ย เราบ่ได้เป็นบ่ได้ว่าเราสิไปกวดมันเสียเงินเดะ จุดใดที่แบบว่า เราบ่ได้เป็นหยังหั้นเดะ
เบาหวานความดันนี่แหละ ไต
หลักๆก็เบาหวานเท่านั้นแหละ
ไขมัน ตรวจหาว่ามันขึ้นหรือมันลงส่ำใด กินนะมัน กินยาตามหมอสั่งอยู่ไทยนะมัน อันนี้อยู่แล้วเบาหวานบ่ต้องห่วง
มันกินอะไร ทำหัว
บ่การรักษา
เขาก็ถือ
การไปหาหมอแต่ช่างแต่ละบ่อนน่ะก็บ่คือกัน ให้ยามากินนี่ยังบ่คือกัน
บางหมอว่าโหหอบมาเป็น
ชา
กระสอบ
บางที่น่ะคล้ายๆคืออันหมออยู่ไทยเนาะ ถ้ายาตัวนี้กินไปแล้ว
อาการบด
มันบ่ดีขึ้นเขาก็เปลี่ยนยาตัวใหม่ให้ ยาตัวที่มันแห้งแต่มันบ่แห้งแต่มันถูกบ่ถูกน่ะ
เพิ่นก็สิถามเด้อแพ้ยาบ่เคยแพ้ยาบ่
ถ้าตัวใดยาที่มันแพ้เขาก็ยังถามคันเคยแพ้ยาเขาก็บ่ให้
ถ้าสมมุติว่าเบาหวานจะลดลงเขาก็จัดยา
อยู่ลาวเราก็ถามคือกันหั้นแหละเคย
ยาบางตัวนะ
ให้ใหม่ลง
แพ้ยาบ่
ถ้ากินต่อเนื่องหลาย3 เดือนหรือ5 เดือนมันสิมีผลกระทบต่อนั้นนี่เขาก็สิบ่ให้กิน
เออ
เขาก็สิเปลี่ยนยาตัวใหม่บ่แม่นว่าไปหา10เทื่อ
ยาตัวเก่า
กินแต่ตัวเก่านั่น
จัก
จักดีบ่ดี
จักขึ้นบ่ขึ้นจักลงบ่ลงเบาหวานกูให้มึงกินแต่บ่อนเก่า
เพราะว่า เขาต้องติดตามโรค ถ้ามันบ่ลงเขาก็เปลี่ยนยาตัวนี้ให้
หมอก็นัดอีกก็ไป
ถ้ามันลงแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนยาตัวอ่อนให้
ขอเบอร์เขามาไว้โลดเฮ้ยหมอน่ะ เบอร์โทรเขาไว้เรียบร้อยโลด
หมอบางบ่อนก็ บ่ได้อธิบายละเอียด
มันสิมีหมอประจำเด้เบาหวานนี่นะบ่แม่นสิว่าเบาหวานก็อยู่นี่ เออกระเพาะก็อยู่นี่หมอนี่ <coughs> อีแม่หั้นน่ะ หมอตรวจหมอน่ะไปตรวจเลือด ไป ออกมาจากตรวจเลือดก็ไปเฮ็ดงานต่อ มันก็บ่เห็นสิเป็นหยังมากมาย เป็นมาให้ก็4-5 ปีแล้วมันน่ะ ก็บ่เห็นว่าไตสิบอดสิวายไตอักเสบ กินยาตามหมอนัดหมอสั่ง <coughs> นี่ก็ในแต่ว่าเขากะ บางทีแบบเขาตีหาเลิก6 โมงแลงเบิดมื้อเบิดเว้น
อย่ากินแล้วเด้อมันเค็มมันเด้อ
มีเวลาพัก
จะรอนะ ที่ปิ้งปลาให้
มันน่าก็อายุ36 37อะไรกันน้อยกว่าเฮา แล้วมึงกินข้าวตะกี้นะเทื่อละกะละมังมันหิมากินนะ มันกินแซ่บ กูมื้อนี้หมอว่าเนี่ยงดนะ งดเหล้างดเบียร์นะคะน้องเมย์ ถ้าไม่อยากเจาะถ้าไม่อยากฉีดว่าซั่น ฉีดเข้าท้องนะ
อันพวกฉีดเข้าท้องคือเป็นหนักแล้ว
เป็นหึงแล้ว
มันกินยามันบ่ลง มีแต่ฉีดเอา
คือว่าอาการมันขึ้นเขาก็ฉีดเข้าท้องโลด
พ่ออ่อนนี่ก็เบาหวานคือกันแม่นบ่ บ่ไปบ่
จักก็คุมให้กินยาอยู่
บ่ไปนำน้องบ่ รถก็เหมาเรียบร้อยแล้ว
บ่ คันเรามันลงมันก็ถือว่าดีหั้นเด้ เพราะหนึ่ง
จะเคยไปกวดหรือซ้ำหรือบ่
บ่เคยไปจักเทื่อนั่นนี่ก็ได้
แท้จริงนะมันพวกนี้นะมันต้องไปทุกเดือน หรือว่าซื้อเครื่องตรวจมาตรวจ มันสิได้ฮู้ว่ามันขึ้นมันลงหั้นเด้ มันต้องปรับระดับคงที่
เบิ่งสิทายซุยให้
ปรับระดับคงที่ ใช่ละซื้อเครื่องตรวจแล้วมาตรวจเอง สิได้ฮู้ คันมันขึ้นแฮงเฮาก็ต้องไปรักษา คันมันลง
ตัวนั้น ตัวนี้หยัง ตัวเลือดนะ
เลือดไม่ เขากูก็ซื้อมาตั้งแต่มื้อแรก
มันกล้าแทงอยู่ โอ้ย
เขาบอกว่าแท้จริงอ่ะมันต้องตรวจทุกอาทิตย์ มันจะได้ควบคุมฮู้เด้
ยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้
คันมันขึ้นเฮาก็ปรับในการกิน การใช้ชีวิต มันสิได้ฮู้ แล้วมันสิกินยาถืก แต่อันนี้เฮาบ่ฮู้มันขึ้นมันลงแล้วมีแต่กินกิน
มื้อวานนี่ก็ มื้อวานมื้อซืนนี่ก็คุมให้ลาวกินยาอยู่ก่อนตอนเช้านะพี่ใหญ่ โอ้ ชวนพี่อ้ายกูไปหาหมอแหน่ ไปบ่
เขาเพิ่งไปหาหมอแล้ว
หมอไทย มุกดาหาร มุกดาหาร พ่อเฒ่ามีมึงน่ะเมารถเมาเฮือแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ คันไปก็ไป
บ่เสียค่ารถค่าเฮือ
ค่ารถกับเฮือน่ะ พ่อเฒ่ามีมึงเสียแล้ว ซินก็สิไปงานวันที่ 2 นี่ เออ